สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ FRESH StatioN วันนี้เรามีคู่มือฉบับพิเศษมาฝากกันครับ สำหรับใครที่ฝันอยากจะไปกางเต็นท์ริมทะเลครั้งแรก แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงดี บอกเลยว่าคู่มือนี้จะทำให้มันกลายเป็นเรื่องง่ายๆ สนุก แล้วก็สดชื่นสมชื่อแน่นอน ผมว่านะ ดูจบปุ๊บ เผลอๆเก็บกระเป๋าไปทะเลกันทันทีเลยล่ะ เอะอยากตื่นมาเจออะไรแบบนี้กันบ้างไหมครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะ ตื่นเช้ามาปุ๊บ ได้ยินเสียงคลื่นซัดเบาๆ ลมทะเลเย็นๆพัดมาโดนหน้า โอ้โห มันคือ feeling ที่สุดยอดมากเลยนะ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยคือประสบการณ์ที่การแคมปิ้งริมทะเลจะมอบให้เราได้ แล้วจะบอกว่าการเริ่มต้นน่ะไม่ยากเลย ไม่ยากอย่างที่คิดจริงๆ เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกที่หลายคนน่าจะอยากรู้เลย ทำไมล่ะ ทำไมถึงต้องเริ่มที่ทะเล สำหรับมือใหม่แล้วทะเลมันเป็นตัวเลือกที่ดีขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวเรามาดูกัน คืออย่างนี้ครับ สำหรับมือใหม่เนี่ย ผมเข้าใจเลยว่าความกังวลหลักๆ เลยก็คือ เรื่องการเดินทาง เรื่องความสะดวกสบายต่างๆ ใช่ไหมครับ แต่ทะเลเนี่ยตอบโจทย์หมดเลย อย่างแรกเลยคือเรื่องเดินทางง่ายมาก ส่วนใหญ่รถเข้าถึงได้สบายๆ ถนนดีๆ ทั้งนั้นเลย แล้วก็เรื่องสิ่งอำนวยความสะดวก โอ้โห อันนี้สบายใจได้เลยครับ ครบครันกว่าไปกางเต็นท์ในป่าเยอะมาก มีทั้งห้องน้ำ ร้านค้า ร้านอาหาร ครบ และสุดท้ายกิจกรรมเพียบ อยากจะเล่นน้ำเดินชิลๆริมหาด หรือจะนอนดูดาวตอนกลางคืนทำได้หมด ไม่มีเบื่อแน่นอนครับ โอเค พอเราได้ทะเลเป็นจุดหมายในใจแล้ว ทีนี้ก็มาถึงเรื่องที่สำคัญมากๆเลยครับ นั่นก็คือการเตรียมของ คือนอกจากอุปกรณ์แคมปิ้ง basic basic ทั่วไปแล้วนะ การไปทะเลเนี่ยมันต้องมีของเสริมอีกนิดนึงครับ นิดเดียวจริงๆ เพื่อให้ทริปของเราสบายขึ้น แล้วก็ปลอดภัยขึ้นด้วย และนี่เลยครับ ไอเทมชิ้นสำคัญที่มือใหม่หลายคนมักจะพลาดกัน มันคือหัวใจของการกางเต็นท์บนทรายเลยนะ นั่นก็คือสมอบกครับ ดูเผินๆอาจจะคล้ายกัน แต่จริงๆ แล้วมันต่างกันเยอะเลยนะ สมอบกธรรมดาธรรมดาที่เราใช้ตอกดินทั่วไปเนี่ย บอกเลยว่าเอาทรายไม่อยู่ครับ เจอลมทะเลพัดทีนึงนะ มีสิทธิ์เต็นท์ปลิวได้เลย เพราะฉะนั้นต้องใช้สมอบกสำหรับทรายโดยเฉพาะครับ มันจะยาวกว่า หรือบางทีก็เป็นเกลียวๆ เพื่อให้มันจิกแล้วก็ยึดกับเม็ดทรายได้ดีกว่ากันเยอะมากๆเลย นอกจากสมอบกแล้ว ยังมีของอีก2-3อย่างที่ควรมีติดไปด้วยครับ อย่างแรกเลย แดดทะเลตอนกลางวันเนี่ย เอาเรื่องเหมือนกันนะ เพราะงั้นทาร์ปหรือ flysheet นี่แหละครับ คือพระเอกตัวจริงเลยที่จะสร้างร่มเงาให้เราได้นั่งเล่นชิลๆ แล้วก็แน่นอน พวกครีมกันแดด หมวก แว่นกันแดด อันนี้ต้องจัดเต็ม ส่วนตอนกลางคืน ถ้าเกิดลมมันสงบ อากาศร้อนๆ พัดลมพกพาสักตัวจะช่วยให้นอนสบายขึ้นเยอะเลยครับ แล้วก็เสื่ออีกผืนนึงเอาไว้นั่งเล่นบนทราย แค่นี้ก็perfect แล้ว และนี่คือเคล็ดลับเด็ด เป็น pro tip เลยนะ ที่อยากจะบอกต่อมากๆ ง่ายนิดเดียวเองครับ พกแป้งฝุ่นไปด้วย ใช่ครับ แป้งฝุ่นที่เราใช้กันนี่แหละ ก่อนจะเข้าเต็นท์นะ ให้เอาแป้งมาทาๆตามตัวตามเท้า แล้วทรายที่มันติดอยู่เนี่ย มันจะหลุดออกไปง่ายมากๆเลยครับ ง่ายแบบไม่น่าเชื่อ แค่นี้เต็นท์เราก็จะสะอาดขึ้นเยอะเลย เป็นทริคเล็กๆ ที่แบบ work สุดๆ เอาล่ะ ของพร้อม ใจพร้อม ทีนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาปักหมุดเลือก location กันแล้วครับ ซึ่งวันนี้ผมคัดมาให้เน้นๆเลย 3 พิกัดริมทะเลที่บอกเลยว่าห้ามพลาด แต่ละที่คือคัดมาแล้วว่า fresh จริง เดินทางง่าย ปลอดภัย แล้วก็เหมาะกับมือใหม่สุดๆ จะมีที่ไหนบ้าง ไปดูกันเลย นี่ครับ ดูจากตารางนี้ก็จะเห็นภาพรวมชัดขึ้นเลยนะ แต่ละที่ก็จะมีสไตล์ที่ต่างกันออกไปชัดเจนเลย คือถ้าใครเป็นสายเงียบๆ ชอบความเป็นส่วนตัวหน่อยนะ หาดวรรณกรกับหาด EOD นี่คือใช่เลย แต่ถ้าใครเป็นสายสะดวกสบายไว้ก่อน ชอบใกล้เมืองหน่อย ไม่ซีเรียสเรื่องคนเยอะ สวนสนประดิพัทธ์เนี่ยแหละครับ ตอบโจทย์สุดๆ ลองดูครับว่าไลฟ์สไตล์ของเราเป็นแบบไหน เลือกที่ที่ใช่ที่สุดได้เลย มาเจาะลึกกันที่แรกเลยนะครับ อุทยานแห่งชาติหาดวรรณกรที่ประจวบครับ ที่นี่เนี่ยจุดเด่นของเขาเลยก็คือทิวสนที่มันร่มรื่นมากๆครับ กางเต็นท์ใต้ต้นสนคือชิลสุดๆ ไม่ร้อนเลย แถมหาดทรายก็ขาวสะอาด บรรยากาศโดยรวมคือดีมากจริง ๆ เหมาะกับการไปพักผ่อนแบบทิ้งตัวอย่างแท้จริงเลยค่ะ ถัดมาเลย หาดสวนสนประดิพัทธ์ อันนี้จะอยู่ใกล้ๆหัวหินครับ ข้อดีคือเดินทางสะดวกแบบสุดๆ หาดก็กว้างมาก แล้วก็อย่างที่บอกไปสิ่งอำนวยความสะดวกนี่คือครบจริงๆ ทั้งร้านอาหาร ห้องน้ำมีหมด เป็นตัวเลือกที่เหมาะมากสำหรับคนที่แบบขอสะดวกไว้ก่อน แต่อาจจะต้องทำใจนิดนึงนะ ถ้าไปช่วงวันหยุดคนก็จะคึกคักหน่อยครับผม และที่สุดท้ายครับ ที่นี่ก็เด็ดไม่แพ้กัน หาด EOD ที่สัตหีบครับ ความพิเศษของที่นี่คือมันอยู่ในเขตทหารครับ เพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยนี่คือสูงมากสบายใจได้เลย หาดก็สะอาดแล้วก็ค่อนข้างเป็นส่วนตัวเลยนะ และที่เด็ดไปกว่านั้นคือ เขามีร้านอาหารสวัสดิการที่แบบอร่อยแล้วก็ราคาดีมากๆด้วยครับ เป็นอีกที่ที่ผมว่าบรรยากาศดีจริง ๆ แน่นอนครับ ว่าไปแคมปิ้งริมทะเลเนี่ย มันก็ต้องมีโจทย์เฉพาะตัวที่เราต้องเจอ หลักๆก็คือเรื่องลมกับทรายนี่แหละครับ แต่ไม่ต้องกังวลไปนะ แค่เรารู้ทันธรรมชาติ รู้วิธีรับมือกับมันนิดหน่อย ทริปนี้ก็สบายหายห่วงเลยครับ นี่คือ 4 ข้อที่อยากให้จำไว้ให้ขึ้นใจเลยนะคะ เพื่อให้ทริปของเรามันราบรื่นจริง ๆ ข้อแรกเลย เรื่องลมแรง สู้ด้วยสมอบกที่ถูกต้องอย่างที่เราคุยกันไป แล้วก็ขึงเชือกทุกแส้งให้ตึงเปรี๊ยะเลย 2. เรื่องน้ำขึ้นน้ำลง อันนี้สำคัญมาก ดูก่อนเลยว่าแนวน้ำขึ้นสูงสุดมันอยู่ตรงไหน แล้วกางเต็นท์ให้พ้นแนวนั้น ห่างๆไว้ก่อนเลยครับ ปลอดภัยสุด 3. เรื่องทราย ง่ายๆเลย ปัดเท้าทุกครั้งก่อนเข้าเต็นท์ใช้แป้งฝุ่นช่วยก็ได้ และสุดท้าย อย่าคิดว่าริมทะเลไม่มียุงนะครับ มียุงนะคะ เพราะฉะนั้นเตรียมสเปรย์กันยุงไปด้วย ห้ามประมาทเด็ดขาด และทั้งหมดนี้ก็คือคู่มือสำหรับเริ่มต้นการผจญภัยครั้งใหม่ของเราครับ เห็นไหมครับว่าไม่ยากเลย การเตรียมตัวที่ดีเนี่ยจะทำให้เรามีเวลาไปโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญกว่า นั่นก็คือการได้ซึมซับบรรยากาศดีๆ แล้วก็เติมพลังให้กับชีวิตได้อย่างเต็มที่จริง ๆ ใช่เลยครับ เพราะสุดท้ายแล้ว เป้าหมายของการออกมาแคมปิ้งของเรา ก็คือการได้สร้างประสบการณ์พักผ่อนที่มีคุณภาพ แล้วก็ได้ชาร์จพลังงานดีๆ กลับไปสู้กับชีวิตประจำวันของเราต่อ การได้นอนฟังเสียงคลื่นเบาๆ มองดูดาวเต็มฟ้า มันคือการเติมพลัง การ refresh ตัวเองที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งเลยล่ะครับ และสุดท้ายผมก็อยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้ทุกคนลองนึกภาพตามกันดูเล่นๆ ครับว่า ความทรงจำริมทะเลครั้งแรกของเรา มันจะเป็นภาพแบบไหนนะ หวังว่าคู่มือนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ที่จะช่วยให้ทุกคนออกไปสร้างความทรงจำที่น่าประทับใจแบบนั้นกันนะครับ ได้เวลาออกไปสนุกกันแล้วครับ